สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง ป้ะป๊าสตอรี่ครับ ก็เป็นบรรยากาศที่สถานีครับ กับการก่อสร้างรางคู่นะครับ ก็วันนี้ฝน ครึ้มๆนะครับ ใกล้จะตกนะครับ แต่ยังไม่ตกนะครับ ก็ ที่สถานีก็มีการ ก่อสร้างรางคู่นะครับ ก็เป็นโครงการของ การรถไฟนะครับ ซึ่งได้ดำเนินการมา นาน สองสามปีแล้วนะครับ ก็ยังไม่แล้วเสร็จ นะครับ ก็ยังไม่เปิดใช้รางคู่นะครับ เพราะว่า ก็ได้ยินเสียงเครื่องจักรดังนะครับ อยู่ด้านนู้น นะครับ ก็ จะเป็นรถ ขนส่งวัสดุนะครับ ที่เข้ามา เพื่อทำการก่อสร้าง นะครับ ก็ ก็มีคนงาน ชาว ต่างด้าวนะครับ นะครับ ก็ขึ้นมา เป็นคนงานของบริษัท บริษัทของผู้ รับเหมานะครับ ก็ ชานชาลาอันนี้ก็ เป็นชานชาลาที่สร้างใหม่นะครับ ก็เพิ่งจะแล้วเสร็จนะครับ ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ก็มี หลอดไฟเยอะมากเลยนะครับ แสงสว่างมากนะครับ แล้วก็มีลำโพง มีกล้องวงจรปิด นะครับ กล้องวงจรปิดก็มีหลายตัวนะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ กล้องวงจรปิด ก็ได้ยินเสียง
ขอรอสี่สามบางสะพานน้อยวสองครับ
โอดัง
สี่สามที่ผ่านทางสามพานน้อยได้เลยครับทางดีครับ
อ่า แล้วก็นี่ก็ เป็นอาคารนะครับ เป็นอาคาร อาอาคารที่สร้างใหม่นะครับ ก็จะมีโอท็อปนะครับซึ่งเป็นศูนย์ จำหน่ายสินค้า นะครับ แล้วก็เป็นอาคารซึ่งเป็นสถานีอยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็มีห้องรับรองผู้โดยสารมีห้องน้ำแล้วก็ชานชาลา ใหม่ แล้วก็รางใหม่สองรางนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่สถานีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องป้ะป๊าสตอรี่ครับป้ะป๊าก็ออกมา แขวนห่วง ก็ จะเสียบห่วงไว้ประมาณนี้ นะครับพอดีขบวนรถ อ่าก็กำลังจะ ผ่านมาพอดีนะครับก็ซึ่งเป็นขบวนสี่สามนะครับ ก็เป็น รถ สาม สามตอนนะครับสามโบกี้นะครับก็ซึ่งเป็นสปรินเตอร์นะครับ กำลังจะผ่าน นะครับเดี๋ยวป้าป้าต้อง ยืนรับห่วงนะครับ ที่ขบวนรถนะครับ ว่าขออนุญาตตั้งกล้องครับ
บริษัทสี่สามสามสี่ครับ
เยี่ยมดี
ก็ผ่านไปแล้วครับ
ก็เหนือสี่สามสามสี่ครับ
ขบวนสี่สิบสามนะครับก็ ป้าก็ต้องเดินกลับไปที่ทำการซึ่งเป็นอาคารเก่า นะครับเป็นอาคารเก่านะครับ ทางด้านอาคารใหม่ อาคารใหม่นี้ยัง ไม่ เปิดทำการใช้นะครับเพราะว่าผู้รับเหมายัง ทางบริษัทก่อสร้างนะครับยังไม่ได้ส่งงาน
ลาดด้วยสองสอง
นะครับก็ยังไม่ได้เปิดทำการใช้ก็ไปใช้สถานี
ไม่
ซึ่งเป็นอาคารเก่า
แอะเลยอ่ะเดี๋ยวผมก็ขึ้นไป
ครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง
เก็บเลย
ป้ะป๊าสตอรี่นะครับใครเข้ามาก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ
วนได้ไหมนะ
เพื่อเป็นกำลังใจ
ฟาดไหมฟาดไหม
ให้กับช่อง
ไม่ฟาดเลยพี่
ป้ะป๊าสตอรี่เลยครับคลิปนี้ก็
ลองเคาะมาดิ
ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกับบรรยากาศที่สถานี ตอนฝนใกล้จะตกนะครับ นี่ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ